แน่นอนแน่นอนแน่นอนคืนนี้นอนแน่นอนแน่นอนอย่าบอกมันเลยนะ if you want ไม่เธอฉันนอนไม่หลับ baby no.
ก็ผมน่านอนเพเกมนะครับกับเกม Project Zomboid นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Project Zomboid นะครับกับพานอ่องของเรานะครับพานอ่องของเรานะครับตอนนี้เฮ้ยมีคนช่วยทุบไปเถอะนะครับทุบยังไงก็ไม่พังนะครับพานอ่องของเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่มาเอาใจช่วยกันได้ในตอนนี้เลยครับผมจะลงใต้ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> หาอยู่นานเพราะหาทางออกไม่ได้ <laughs> ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับผมจะลงใต้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจอทางออกหรือเปล่านะครับไป ลุยๆพานอ่อง เข้าป่าว่าอย่างน้อยก็มีป่าให้พานอ่องได้ต่อสู้นะครับเฮ้ย โอ้โหมีดคู่มันก็ดีเหมือนกันเนี่ยลุย พานอ่องลุยลุยลุยเฮ้ยอะไรนะ ไขควงไม่มีถ้ามีไขควงป่านนี้ไอศูนย์วิจัยในโดนรื้อหมดแล้วผมเนี่ยรื้อหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มีไขควงแล้วออกไปได้ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ทางใต้ไปทางตะวันออกทางใต้มันตันน่ะเราต้องไปทางตะวันออกเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ใช่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเข้าป่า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  ป่าคือสถานที่ของฉันเฮ้ยโอ้เข้าป่าเข้าป่าโอ้เปิดคลิปมาตายเลยนะครับสเต็ปเดิม ป่าเว้ยป่าช่วยได้ป่าช่วยคุณได้นะครับ คุณมองไม่เห็นฉันในป่าหรอก มา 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 มาในป่าเนี่ยในป่าใครจะสู้ในพรานได้ ในป่า มาพรานอ่องแล้วเว้ยนี่พรานอ่องนะเว้ย พรานอ่องนะเว้ย มาเข้ามานะสู้ในพรานในป่า มา อย่า อย่าอย่าอย่า อย่าเก่งกันในพรานในป่าอย่าเก่งกันในพรานในป่า แทง อย่าเก่งกันในพรานในป่าในป่านะครับในป่านะครับโอ้ย บุหรี่คลายเครียดเอา อย่างว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย แต่ก็ ต้องหน่อยแล้วเพราะตัวละครเครียดเอาไม่ฮะเอาไม่เครียดนี่หว่าไม่น่าดูดเลยเฮ้ย แต่พรานอ่องดูดบุหรี่ไปแล้ว โอ้โหอะไรขึ้นมาวะน่ะ สนิท สนิทคืออะไรอ๋อความสุขเหรอ เอาวะ แค่พานมีความสุขผมก็โอเคนะครับซัดบุหรี่เป็นมวนหนึ่งนะครับ บุหรี่เป็นพิษต่อสุขภาพ นะครับผมไม่ดีต่อร่างกายและปอดนะครับ ฉันจะกรี๊ดให้ได้เลยนะครับไปต่อ8 โมงแล้วโอ้ย8 โมงเฮ้ยโอ้ย อย่าสู้กับนายพรานในป่าอย่าสู้กับนายพรานในป่าผมพรานนะครับ พรานอ่องนะครับพรานอ่องนะครับ พรานอ่องที่ไม่เจอทางออกนะครับ ฮั่นแน่ เจอใครก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ย เอ้า โอ้ย มันเก่งกว่าพานอ่องได้ไงวะ แม่งกัดมือพานอ่อง แผลฉีกขาดเลือดไหล โอ้ได้ใช้ละ ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อ <laughs> ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อแล้ว โอ้ย แผลฉีกขาดเลือดไหลเลยวะ ทำยาฆ่าเชื้อก่อน กระเป๋าพยาบาลมีประโยชน์ตอนนี้แหละ แต่อันนี้มันมีของเยอะแน่เลยวะไอ้นี่น่าจะเป็นนักหลบหนีเหมือนกันนะครับ เฮ้ย อันนี้ 27 ของเราเท่าไหร่วะ 22 ในกระเป๋าใบใหม่แล้วดูแล้วนะครับ เวลาย้ายของแล้วนะครับผม เฮ้ย ปึ๊บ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 กระเป๋าใบใหม่ที่บรรจุได้เยอะกว่าเดิมนะครับผม พันอองรอปลาสตีนแล้วก็กินซะ กินมันเข้าไป อย่าเพิ่งกำลังกินข้าวเลย เอา พันอ่องในป่า เนี่ยนะ ต้นไม้มันดีเอ้าเราก็ไม่เห็นมัน เอ้ยผมไม่เห็นคุณคุณก็ไม่เห็นผมเอาว่ะ เออ โหอย่างกับ assassin นะครับนักฆ่า ในพานอ่องนะครับผมเฮ้ยทางนี้มันเข้าไปในเมือง <laughs> นี่วะ ไม่เข้าแล้วโว้ยเบื่อแล้วอุตส่าห์หนีหลบหนีออกมา ให้ผมเข้าไปข้างในผมไม่เอาหรอกนะ แต่อย่างน้อยมันก็มีวัตถุดิบอะไรนะไม่เรามันเก่งในป่าอยู่ในป่าดีกว่าพันออง นะครับ เฮ้ย มันเริ่มเจอทางออกแล้วนะครับเจอทางออกแล้ว แหมถ้ามันมีขวานนะมีผีตัวไหนที่แบบว่ามีขวานปักคอมาไหมเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ทักษะหาของอะ จริงๆเราใช้ทักษะหาของหาหินหาอะไรนะ ใจเย็นๆใจเย็น หัวใจจะวาย ซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ยอะไรวะเจออะไรวะ เจอตะแคบ เจอตะแคบ <laughs> หยิบ ผมต้องหยิบตะขาบเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผีเหรอตบมันแล้วก็ผลัก มา มาอีกแล้วไปดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปที่อื่นไปที่อื่น เฮ้ยนี่ ทางออกของประเทศไทย เฮ้ย ไม่มีทางออก หาเอ้ย จะไม่มีทางออกจริงๆเหรอ เฮ้ยอยากร้องไห้ ข้างหน้ามีอะไรวะไม่รู้อะไปชิดกำแพงไว้ก่อน ป่าเยอะป่าเยอะชอบชอบถ้าป่าเยอะแปลว่าผีก็น้อยนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ย ไปก่อน มองไม่เห็นมองไม่เห็นเข้าในป่าเข้าในป่า เอาไปลูกกงโอ้โห ตรงนี้มันปีนได้ ทางที่คุณบอกหรือว่าที่บอกว่าปีนได้อะ ผมพูดเลยว่า ถึงจะปีนได้แต่มัน ไม่ใช่ที่ที่อยากอยู่ ไป มีรถไฟเฮ้ยรถไฟเฮ้ยรถไฟ รถไฟ รถไฟอย่าบอกนะว่าใช้ไฟฟ้าได้แล้วก็ขับรถไฟได้อะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่มันตู้รถไฟนี่ โอ้ผีเต็มเลยว่ะ ระบบรถไฟนี่ฮาเลยนะ ติดขับรถไฟได้ไหมครับรถไฟไปได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้วะ ไปดีกว่า โอ้เคาะใหญ่เลยวะ ไม่เหมาะไม่เหมาะรถไฟตรงนี้ไม่เหมาะ รถไฟฟ้า นี่ไงทางไปต่อ มันรถไฟเต็มเลยนี่ว่ะ เอาละแล้วพันปะพันอ่องของเรานะครับก็ปรากฏมาอยู่ในเมืองอีกรอบนึงนะครับโอ้ยหนีไม่พ้น ไปอย่างน้อยก็ ตกใจผีได้แหละ ผีมันน่ากลัว นะครับ วนๆไปเรื่อยวนๆไปเรื่อยตอนนี้ มาเจอสถานีเหมือนจะเป็นสถานีรถไฟเนาะเหมือนจะเนี่ยแหละที่คนอพยพมาก็มาทางรถไฟเนี่ยผมคิดว่านะ คิดว่าคาดว่าน่าจะนะครับเอาละผมว่าผมเห็นคนที่มีขวานนะ คนโอ้ แล้วเรากำลังเดินเข้าไปหากลุ่มซอมบี้เรื่อยๆนะครับ โอ้ ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ ไม้นะครับเต็มเลย เฮ้ยตรงนั้นบ้านคนไม่รู้อะไปทางนู้นก่อนละ ไปละ ไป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  โอ้ ยากแล้ว อู้ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้ อันนี้ไม้ใช่ไหม โอ้สูงไม้ สูงเจ้า <laughs> โอ้ยสุดยอด เป็นบ้านที่ทำเป็นฉากใช่ไหมทำฉากเลี่ยงรถไฟ โอ้แย่แล้วถ้าไม่มีป่าเราสู้มันไม่ค่อยได้ เริ่มเหนื่อยว่ะเริ่มเหนื่อย ผมว่าต้องเข้าป่าอย่างเดียวอะ ไม่เข้าป่าก็ปีนเนี่ยแหละปีนตู้คอนเทนเนอร์นอนเนี่ยแหละ กลับมาทางเดิมเนี่ยอย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะ โรงงานนั้นก็คนเยอะมากนะครับ สงสัยได้กลับเข้าไปในศูนย์วิจัยอีกรอบนึง โอ้ โหมันเคาะอะไรตรงนั้นต้องพังเข้ามาได้แล้วอะไปดูดิ เข้าไปดิ โอ้เทปกาวถ่านไฟ ปึ๊บ ไป พานอ่องเรา แผนที่รถวูดบอกว่า มีอะไรให้ดูหน่อยอย่างน้อยก็เป็นแผนที่วะ มีดเปิดซองจดหมาย กลับมาจุดเดิมถังน้ำมัน โอ้ยมันจะเอาถังน้ำมันไปทำไมล่ะอุ้ยตรงนี้พังมันพังรูตรงนี้ก็เข้ามาได้วะเข้าไปดูดิ โอ้โหไปผ่านไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นทางออกแหละขอให้เป็นทางออกเถอะ เป็นทางอะไรรู้ไหม เป็นทางตัน นะครับเป็นทางตัน แย่ละแย่ละชิปหายเลยล่ะบอกให้ แล้วก็จะเริ่มง่วงแล้วนะ เป็นทางตันวะ ไป ปีหลังคาเดิมอะ <laughs> ปึ๊บขวา ซ้ายขวาขวาซ้าย หลบ โอ้ยโรงงานอะไรครับเนี่ย หลังรถมันต้องมีไขควงบ้างล่ะ ขอหลังรถหน่อยกลับมาจุดเดิมนี่วะ จุดที่เคยติด เฮ้ยลองปีนบันไดดิ ปีนบันไดยังไงวะ เอ้ยปุ่มปีนบันไดคือปุ่มไหน เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วโดดลงมาตายอ่ะ <laughs> กลับมาหากระสุนไรเฟิลเฮ้ยแต่เราไม่เอาไรเฟิลมา โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลดกระหายความทุกข์ใจดื่มเลยครับ ดื่มเอาว่ะลดความกระหายความทุกข์ใจ ดื่มเปิดปิดเอาดิ กลับมาที่ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมทิ้งกระสุนปืนไรเฟิลไว้ที่ไหนนะขอหาก่อนนะ เจอหน่อยเอ้ยมีพวกว่ะ หยิบพวกด้วย กลับมาเอาพวกตัวเดิมของเรา ใช่แล้วเราก็กลับมาจุดเดิม นี่ไงเจอแล้ว เอาไปด้วยเอาไปด้วย ใส่กระเป๋าใบใหม่ไว้ อ๋อปีน ฮึบ โอ้ยหนักจริงๆเนี่ยที่เราทิ้งเพราะว่ามันหนักนี่แหละโอ้ย <laughs> ไปทางนี้ได้โอ้ยทางนั้นไปได้ใช่ไหม ไปได้ไปได้ไปได้ไปแล้วกัน ไปได้ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเนาะ <laughs> นี่ไงกระสุนตะปูอยู่นี่หมดเลยเอาไป ไฟฉายใหญ่ก็อยู่นี่นะครับเอาอันเดียวอันเดียว เก็บไป โอเค ดูดีหนักไหม โอ้ยของมันหนักพอไอ้พวกนี้แหละ โอเคอ่ะละเรียบร้อยทิ้งเลย เก็บไป ไม้ขีดเก็บไป ยาฆ่าเชื้อเก็บไป มีขวานไหมเนี่ยคนเนี้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลย เอออย่าหันหลังสิทำไมตัวละครหันหลังล่ะกดผิดกดผิดนะครับ โอ้ยจุดเดิมเลยมือนะครับมือ เอาแล้วก็ เฮ้ยมีคนยิงปืนเรียก มีคนยิงปืนทำให้ผีหยุดลงนะครับไม่ได้ มียิงปืนหรือว่า เสียงมันสะดุดยังไงไม่รู้นะอ้าวปีนได้ยัง ไปปีนได้แล้วโอเค โอเคกลับมาจุดเดิม <laughs> โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะครับผม โอ้ยแล้วก็เมื่อยล้าอีกแล้วแล้วก็มานอนอะไรแถวนี้แล้วเนี่ยง่วงแถวนี้ โอ้ยตายเถอะสำหรับ พรานอ่องเรานะครับผม โอ้แล้วจะเป็นยังไงต่อไปชีวิตพรานอ่องจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับสงสัยผมต้องไปหาข้อมูลอะไรพวกนี้มาบ้างแล้วนะครับ นั่งลงกับพื้น ต่อไปเราจะขึ้นเหนือแล้วนะไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมันมีป่าเหมือนกันนะครับมันต้องมีทางออกอ่ะ โอ้ย โกดังอาจมีค้อนปอนเก็บไว้ทุบเรือ เป็นไปได้นั้นก็อย่าเพิ่งปิดคลิป แต่ตอนนี้ง่วงตัวละครง่วง นะครับและพรานอ่องน่าจะได้หลับในตอนนี้นะครับ แล้วก็หลับไปนะครับผม ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะครับของคนที่ส่งมานะครับ แล้วก็ตื่นมาตอนเวลา 2 ทุ่มวิ่งแล้วโอเคผีวิ่งเต็มที่เลยทีเนี้ย โน่นน่ะแล่นเลยล่ะ <laughs> แล่นกันใหญ่เลยดิ ถ้าเราสู้ในนี้ไม่ได้ ผมสู้ในนี้ไม่ได้ ถ้าแล่นอย่างนี้ต้องสู้ในป่าเท่านั้นนะครับ แล้วพรานอ่องเราก็ ไปที่โกดังไม่ได้ ต้องรอเช้า รอเช้าเลย ถ้างั้นผมก็จะวางของที่มันหนักๆเกินไปนะครับ วางไว้บนนี้นะครับ มันหนัก โอเค โห หนวดเขาเริ่มมา หนวดเขาเริ่มมาอีกครั้ง ถอดเพื่อผ่อนคลาย เพื่อไม่ให้มันสกปรกนะ ไม่ใช่อะไรหรอก นี่พรานอ่องของเรานะครับ อยากดูว่าใครมันมีขวานอะ เดี๋ยวหาตัวที่มีขวานก่อน โห วิ่งกันแบบ ระเนระนาดเลย เหมือนจะเห็นตัวมีขวานตัวหนึ่งนะที่คอมันอะ โอ้ดูดิมันกินกันเองจนแบบว่าเหลือแต่กระดูกแล้วอะ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากฆ่าใครหรอกนะ แต่ถ้าไม่ฆ่าเราก็เอาชีวิตรอดไม่ได้นะครับผม ออกจากที่นี่ยังไงก่อน อุ้ย เนี่ยลงนี่มันสำนักงานนี่หว่า เรายังไม่ได้สำรวจสำนักงานเลยเนาะ อาจจะมีไขควงก็ได้นะครับผม โอเค โอ้โห พวกคุณก็วิ่งกันโหดเกิน พวกผีๆ วิ่งเป็นนารูโตะเลยอ่ะ ลดเสียงเพลงประกอบหน่อยแล้วกันนะครับ อ๋อ อ่ะ ก็นั่งบนนี้แหละ ไม่มีอะไรทำก็นั่งไปนะครับ หาอะไรกินด้วยนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ตื่นมาแล้วนะ อ่ะ พริกกระป๋องละ อาหารชิ้นสุดท้าย ไม่ได้เดโอ้ มีแค่น้ำนะครับ แล้วก็ยามค่ำคืนนะครับ แล้วพรานอ่องเราก็อยู่บนหลังคานะครับผม นอนชมดาว ดูดาวไปนะครับผม <laughs> โอ้ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็กินยาไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่ายานอนหลับอีกรอบหนึ่ง นะครับ ให้มันหลับลึกไปเลยนะครับ มันจะได้มีแรงตื่นมา เนี่ย ยานอนหลับ ยานอนหลับไปไปมาๆแม่งเริ่มใช้งานบ่อย แล้วก็ดูแผลที่มืออีกรอบหนึ่งนะครับ ทำความสะอาดแผลที่มือ แผลฉีกขาดไหม โอ้ ฉีกขาดนะครับ แล้วเย็บได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเลเวลปฐมพยาบาลไม่ถึง <laughs> ก็เช็ดแผลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาผ้าพันแผลที่ฆ่าเชื้อนะครับ ผ้าพันแผล ฆ่าเชื้อผ้าพันแผลนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ผ้าพันแผลฆ่าเชื้อนะพันไว้ก่อนไม่หายเราทั้งนั้นนะฉีกขาดถาวรแน่นอน นะครับ โอ้ นอนละเริ่มง่วงแล้วนะครับ แล้วพอนี้มันตันเราก็นอนได้เลยนะครับ แล้ว พรานอ่องเราก็หลับบนพื้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลับลึกเลยรอบนี้ยานอนหลับทำให้หลับลึกน่าจะหายเมื่อยได้ถึงจะพื้นจะแข็งหน่อยแต่ก็น่าจะตื่น ได้ความเมื่อยล้าลดลงเยอะนะครับ เนี่ยไอ้โหลดอันนี้มาดีมันดีอย่างนี้นี่เอง เริ่มหิวเริ่มหิว โอ้โหทำไมมันกลับไปกระเด็นไปครึ่งนึงอะ โอ้ยอุตส่าห์หลับลึก บ้าเอ้ย เอ้ามีอะไรกินอีกอะ8 โมงเช้าแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับอีกชั่วโมงหนึ่ง สวมเสื้อผ้าแบบ ถอดที่คลุมไอ้นี่แบบ โอชิดดาวมันเป็นยังไงดูสิ โอ้โห ใส่เป็นแบบเหมือน ไอ้นี่ ใส่เพื่อให้เกิดประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ ใส่เป็นแบบซูเปอร์แมนอะนะครับผม โอเค เอาว่าพรานอ่องของเรานะครับ รอดไหมต้องรอดเดี๋ยวแหละนะครับผม ครับนี่ก็สวมใส่ได้ พร้อมลุยละเอาวะ พรานอ่องพรานอ่องอุ้ยไม่หนักอะหนักพั่วเหรอ หนักพวกอุปกรณ์ยาหลังคานี่ช่วยชีวิตเราหลายรอบแล้ว ต่อไปไฟฉายใหญ่เฮ้ยมันยังวิ่งอยู่เลย โอ้ นะผมจะวิ่งไปที่โกดังนะครับตามที่บอกโกดังอาจจะมีค้อนปอนเดี๋ยวเก็บไปทุบรั้วได้นะครับผม เอ้ยกินก่อนลืมไปไม่มีแรงนี่แหละหมดแรงเพราะหิวนี่แหละ กินก่อนกินก่อนพริกกระป๋องก็กินวะเปิดเลย เปิด แล้วก็กิน เฮ้ยทำซอสพริก1ชามเอาใส่ชามได้ <laughs> ทำกับข้าวเฉยช่วงนี้ เอาว่าได้1ชามเอา ทำซอสพริกแต่ความทุกข์ใจเพิ่มแต่ก็กินในกระป๋องก่อน ทำซอสพริกไปแล้ว แต่ความทุกข์ใจเพิ่ม30ไม่อร่อยเหรอ บ้าเลยเราผิดพลาดอะไรเนี่ย ไม่น่าทำกับข้าวมั่วเลยทีนี้ ลองแกะอันหนึ่งดิแกะ MRE อันหนึ่งดิ มันจะได้อะไรมาบ้างนะครับ MRE ปึ้งเดี๋ยวสิ โอ้โห อาหารแบบสตูสำเร็จอ๋อพร้อมทานมัสตาร์ดน้ำตาล อุ้ยเอาไว้ทำกับข้าวได้นะครับ อุ้ยดีว่ะสร้างแครกเกอร์นี่ไง จากซอสพริกนี่ไงใส่เข้าไป มีไม้จิ้มฟันให้ด้วยนะมีช้อนให้ด้วยนะสุดยอดเลย ช้อนพลาสติกนะครับ มาแบบเราทำอะไรได้อีกนี่ ชงอ๋อชงเครื่องดื่มใส่น้ำแล้วเขย่า <laughs> เอาว่ะเอาว่ะน้ำเลมอนว่ะ เอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย มันอาหารมันดีจริงๆว่ะ แครกเกอร์สร้างแครกเกอร์จากซอสพริก ซอสพริกอยู่ไหนวะ ซอสพริกหมดแล้วเหรอ ถุงอันนี้ทำอะไรได้อีกอุ่นอาหารว่ะอุ่นอาหารใช้น้ำ1หน่วยถุงอาหารเอาว่าอุ่นอาหารร้อนๆแบบว่าสำเร็จรูป เอาว่าโอ้ยร้อนๆเลยอุ้ยได้กินของร้อนๆแล้วก็ทำสตูเนื้อ1ชามนะครับใส่ชาม เอาได้กินของสดโอ้ร้อนๆเลยนะครับ โอ้โหน่าจะเป็นผงวิทยากินดิครับรออะไรล่ะโอ้ความทุกข์ใจลด20นะครับความกระหายความหิวลดหายไปเยอะเลยนะครับ โอ้โหร้อนๆเลยว่ะ อุ้ยได้ของดีกิน เก็บที่เหลือเก็บนะครับมีน้ำเลมอนด้วยนะน้ำเลมอนน้ำเลมอน <laughs> ดีดีแล้วก็น้ำตาลเอาน้ำตาลกรอกปากเข้าไป <laughs> โอ้ยดีอะไรวะมัสตาร์ดโอ้มัสตาร์ดด้วยน่าจะเป็นซอสหมากฝรั่งเคี้ยวแก้เครียด เคี้ยวไปแก้เครียด โอ้อันนี้มันเครื่องปรุงแบบว่าสำเร็จรูปว่ะ พวกทหารนี่มันเก่งจริงๆไม้จิ้มฟันจิ้มได้ไหมสวมใส่สวมใส่ <laughs> จิ้มฟันจิ้มฟัน แครกเกอร์สุ่มจากเครื่องปรุงได้นะครับ มัสตาร์ดเครื่องปรุงไป ใส่ซอสพริกแครกเกอร์ใส่ซอสพริกก็ได้นะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับ ก็จะได้แครกเกอร์แสนอร่อยอันใหม่มานะครับนี่ปรุงไปปรุงแครกเกอร์แบบ สุ่มเกลือโอ้แครกเกอร์ไม่ได้กินแบบเล่นๆนะไม่ได้กินเฉยๆนะ จนแบบดูดิความทุกข์ใจแครกเกอร์แบบเยอะมาก <laughs> แครกเกอร์ตอนนี้อร่อยมาก <laughs> โอ้โห ปรุงแครกเกอร์ใหญ่เลยว่ะแครกเกอร์มันใส่แบบซ้อนได้หลายชิ้นนะดูดิ โอ้โหลดความทุกข์ใจ21ให้ตายเถอะ MRE มันดีอย่างนี้นี่เอง เล่นเป็นอะไรดีครับอาชีพโอ้โหเยอะมากเลยผม ก็เล่นทุกอาชีพนะครับแล้วก็ใกล้ตายแล้ว <laughs> หลายอาชีพเลยนะครับผม เอาว่ะเดี๋ยวค่อยกินนะแครกเกอร์ตอนนี้ ได้เวลาแล้วโดดฟึบโอ้โหกระดูกแทบหัก โอเค ไปต่อไปต่อ ไปครับ ไปลุยที่เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงงานใช่ไหมเผื่อมันมีอะไรนะครับผม สรุปแล้ว พรานอ่องของเราจะมีชีวิตรอดได้อีกนานแค่ไหนนะครับมาเอาใจช่วยกันได้ใน Project Zomboid สำหรับวันนี้ ลัคกี้ครับทุกคน ไปละ